เนื่องในวันท้องถิ่นไทย จังหวัดพะเยาร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดพะเยา ได้กำหนดจัดกิจกรรมวันท้องถิ่นไทยประจำปี 2565 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และจัดพิธีถวายราชสักการะและกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์พะเยาสะอาดน่าอยู่ เนื่องในวันท้องถิ่นไทย ได้จัดทำโครงการพัฒนาอนุรักษ์และฟื้นฟูกวานพะเยา และโครงการฟื้นฟูพัฒนารักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนร่วมกันรณรงค์พัฒนาอนุรักษ์กวานพะเยาเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยา เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันศุกร์ที่ 18 มีนาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป
จิตใจ รักที่ดีส่งเสริมทุกปัญหาแก้ไข ให้ท้องถิ่นของไทยเข้มแข็งขึ้นมา